Body แตกก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ครับ อ่า แตกหลุดไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ด้านนี้ก็นี่เห็นไหมครับ body ตำแหน่งตรงนี้แตกไปแล้วนะครับนี่ครับ แตกไปแล้ว โอเค นี่เห็นไหมครับ พับได้แล้วนะครับ ผมจะให้อ่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับ ตอนเปิด สิบห้าจุดหก ผมแนะนำให้เพื่อนๆจับตรงกลางนะครับ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้นะครับ เรามาซ่อมโน้ตบุ๊กของคุณออสนะครับโดยการ body แตกนะครับ เป็น body แตกยังไงนะครับ แตกประมาณไหน และเป็นโมเดลอะไร เดี๋ยวเรามาดูพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณพี่ออสและท่านผู้ชมไปดูกันเลยครับ โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะซ่อมกันเราก็ต้องดูโมเดลเครื่องก่อนนะครับ เครื่องนี้เป็นเครื่อง HP นะครับ เดี๋ยวดูกันนะครับว่าโมเดลแตกยังไง แต่ดูอ่าไอ้ว่า body แตกยังไง แต่ดูโมเดลกันก่อนนะครับ โมเดลก็จะดูตำแหน่งปลายนิ้วมือผมเลยนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับ อันนี้นะครับ จะเป็น HP หนึ่งห้า ขีด G ศูนย์ศูนย์สาม เอ เอ็กซ์ นะครับ HP หนึ่งห้า G สาม G ศูนย์ศูนย์สาม A เอ่อ ศูนย์ศูนย์สาม เอ เอ็กซ์ นะครับ หนึ่งห้า G ศูนย์ศูนย์สาม เอ เอ็กซ์ นะครับ ดูกันนะครับ body แตกก็ประมาณนี้นะครับ อ่า นี่ครับ อ่า แตกหลุดไปแล้วนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ด้านนี้ก็นี่เห็นไหมครับ ผมเปิดเยอะไม่ได้นะครับ วันนี้มันจะ แตกไปเยอะแล้วนะครับ โอเค ผมผลักเลยนะครับ อันนี้ body ด้านนี้จะแตกหลุดอย่างนี้เลยนะครับ ติดอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค แต่มาดูก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะซ่อม body เราก็ต้องดูก่อนว่าเครื่องเปิดติดไหมนะครับ ผมใช้ supply ตัวนี้นะครับ อ่ากดเปิดเครื่อง ต้องจับไว้เลยนะครับ นี่ครับ เครื่องยังเปิดติดอยู่นะครับ ของคุณพี่ออส แต่พอดีบานบานพับ body หลุดไปแล้วนะครับ เสียวจอแตกมากเลยครับเคสนี้ซ่อมแล้วกลัวว่า จอจะแตกตอนเปิดเครื่องเปิดเปิดฝาเครื่องนะครับ โอเคนะครับ เครื่องยังเปิดติดอยู่ แต่เดี๋ยวเราจะซ่อม body กัน ผมขออนุญาตผลัก body ด้านนี้ไปก่อน บานพับนะครับ อืม โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปซ่อมกันครับผม โอเคนะครับคุณพี่ออสผมได้ถอดมาแล้วนะครับ body ตำแหน่งตรงนี้แตกไปแล้วนะครับนี่ครับแตกไปแล้วโอเค บานพับอ่า มาดูกันบานพับก็นี่ครับเปิดนะครับก็มีน็อตแตกหลุดนะครับแข็งมาก นะครับนี่แข็งนะครับ อ่าแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับผมอยากให้ดูก็ สาย Wi-Fi นะครับ สาย Wi-Fi ขาดไปแล้วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวผมจะต่อให้นะครับถ้าต่อพยายามต่อให้นะครับ สาย Wi-Fi โอเคนะครับแล้วก็อย่างอื่นๆก็ฝุ่นเยอะหน่อยนะครับ ฝุ่นนะครับก็ตัวหลุดเยอะมาก นี่ โอเคเดี๋ยวผมไปทำความสะอาดก่อนแล้วก็เดี๋ยวผมจะซ่อม body กันนะครับซ่อมบานพับจอกันครับไปทำกันครับคุณพี่โอ๊ตนะครับผมได้ ทำความสะอาดให้แล้วก็ผมต่อสาย Wi-Fi ให้แล้วก่อนนะครับอ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะซ่อมบานพับกันนะครับแล้วก็วางบานพับกลับกันนะครับ แล้วก็ ซ่อม body เลย ผมจะทำรวดเดียวเลยนะครับอันนี้งานเยอะหน่อยนะครับ โอเคไปทำกันครับ คุณพี่ออสครับอันนี้ผมซ่อมบานพับกลับให้แล้วนะครับ body ในส่วนที่แตกตำแหน่งตรงนี้ที่แหว่งไปเอาก็ต้องแหว่งเหมือนเดิมนะครับนี่ครับบานพับนี่ผมทำให้แล้วนะครับ นี่ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปประกอบกันนะครับอ่าส่วนสาย Wi-Fi ผมก็ต่อให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปประกอบกันเลยครับ คุณพี่โอ๊ตครับผมได้ประกอบให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่าหลังการซ่อมผมทำยังไงไปนะครับนี่เห็นไหมครับ พับได้แล้วนะครับผมจะให้อ่อนประมาณนี้นะครับ แล้วก็ยกขึ้นมานะครับตอนเปิด สิบห้าจุดหก ผมแนะนำให้เพื่อนๆจับตรงกลางนะครับนี่ครับ จะอยู่อย่างนี้นะครับ โอเคแล้วมาดูกันนะครับด้านหลังจะมี body ที่หายไปด้วยนะครับนี่ ผมจะผมจะทับกาวไปนิดนึงครับสายเพกันพลาดไปจริงๆมันต้องมีที่ปิดอยู่ตรงนี้นะครับแต่ทีนี้มันหายไปนะครับหายไปทั้งสองด้านเลย กรณีแตกมันหายไปนะครับก็เลยก็เลยต้อง modify นิดนึงนะครับอันนี้ไม่มีนะครับไอ้ที่เล็กๆนิดๆหายหายไปเนี่ยครับ แล้วก็ตำแหน่งตรงนี้ก็จะ หายไปแบ่งหายไปสองอันนะครับอย่างอื่นก็ปกตินะครับโอเคเดี๋ยวมาเปิดเครื่องดูกันหลังการซ่อมเป็นยังไงนะครับ เปิดเครื่องนะครับใช้ supply ตัวนี้ ของคุณพี่แบตเตอรี่ น่าจะไม่เก็บไฟนะครับผมก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะยังไม่ได้ test เครื่อง เดี๋ยวผมจะ test ให้นะครับในส่วนอื่นๆของคุณพี่ ออสนะครับก็จะเป็นคีย์บอร์ดใช้ได้ทุกปุ่มไหมไมค์เว็บแคมนะครับ touchpad ดี วี ดี นะครับ ดี วี ดี ใช้งานได้ไหมนะครับ โอเค ดูกัน สักครู่หนึ่งนะครับเครื่องของคุณพี่เป็น ดี วี ดี นะครับ โอเค ด้านหลังเครื่องด้านใต้มีลูกยางนะครับลูกยางก็หายไปด้วย ลูกยางก็ไม่มีเหมือนกันนะครับที่หายหายไปพยายามนะครับอันไหนที่หลุดล่อนออกไปเนี่ยเราก็จะ เก็บไว้นะครับซ่อมกลับไปได้ โอเคนะครับเข้า โอ เอส แล้วเดี๋ยวผมจะตรวจเช็คให้นะครับในทุกชิ้นส่วนไม่ว่าอะไรนะครับแล้วผมก็ทำความสะอาด body ด้านนอกให้ด้วยนะครับของคุณพี่ออส หลังจากที่เราตรวจเช็คเราก็ทำความสะอาดนะครับแล้วก็ตรวจเช็คอีกครั้งหนึ่งแล้วก็แจ้งคุณพี่มารับเครื่องนะครับ โอเคนะครับคุณพี่ออสสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่างพงได้ทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่ออสนะครับที่นำโน้ตบุ๊กมาให้เราดูแลนะครับ และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรของผมอยู่ในคลิปเลยนะครับมี ไอ ดี ไลน์ นะครับโทรมาหรือ add ไลน์มานะครับพูดคุยกันก่อนได้นะครับยินดีให้คำปรึกษานะครับ และคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ